รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วพร้อมคณะเข้าพบสมเด็จพระพุฒาจารย์หารือแนวทางดำเนินการกับพระที่มีสัมพันธ์กับสีกากอล์ฟและยังหลบหนีไม่ยอมสึก นายภูมิวิศาล เกษมศุขเป็นเลขาธิการคณะกรรมการปปท.พร้อมด้วยพันตำรวจโทสิริพงษ์ ศรีตุลารักษาราชการแทนรองเลขาปปท.พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.เดินทางเข้าพบสมเด็จพระพุฒาจารย์สนิทชวนปุตโตซึ่งเป็นสมเด็จพระราชาคณะฝ่ายมหานิกายที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหากรณีพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่หลายรูปกระทำความผิดวินัยสงฆ์อย่างร้ายแรงถึงขั้นปาราชิกด้วยการมีความสัมพันธ์กับสีกากอล์ฟเกิน ยี่สิบ รูปจากนั้นยังพบด้วยว่าจนถึงขณะนี้ยังมีอีกอย่างน้อย สี่ถึงห้า รูปที่ยังคงหลบหนีออกจากวัดไม่ยอมเข้าสู่การลาสิกขาบทมีความพยายามในการหลบหนีและใช้ช่องทางทางกฎหมายปฏิเสธการเข้าพบและให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีการประสานกันระหว่างมหาเถรสมาคมกับเจ้าหน้าที่กรณีดังกล่าวถึงแนวทางการดำเนินการกับพระสงฆ์ทั้งหมด พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเปิดเผยว่าการหารือในวันนี้เป็นไปด้วยดีซึ่งหลังจากที่ฝ่ายสงฆ์จะเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้โดยเร็วพลตำรวจตรีจรูญเกียรติและคณะจะเดินทางกลับไปที่บก.ปปป.ในทันทีเพื่อสอบปากคำพระครูสิริวิริยธาดาหรือว่าทิดแหล่อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารซึ่งในวันนี้ได้เดินทางเข้าให้ข้อมูลกับบก.ปปป.เกี่ยวกับสีกา มีรายงานข่าวระบุนะคะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าทางมหาเถรสมาคมมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวหลังเข้าพบพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจนส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนาประกอบกับก่อนหน้านี้มีภาพข่าวทางสื่อมวลชนว่าตำรวจบุกจับพระสึกซึ่งเป็นภาพที่สร้างความเสียหายความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนาดังนั้นในการหารือในวันนี้ทางมหาเถรสมาคมจะเป็นผู้ดำเนินการออกหนังสือเรียกตัวพระที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและยังคงหลบหนีมาดำเนินการตามขั้นตอนโดยใช้ข้อบังคับของสงฆ์โดยเร็วที่สุด สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน